ฤดูฝุ่นกำลังกลายเป็นวัฏจักรของสภาพอากาศไทย เมื่อเรารับรู้กันได้ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ว่าทุกปลายฤดูหนาว ยาวจนถึงปลายฤดูร้อน เราต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยฝุ่นและควัน PM 2.5 ฝุ่นละอองขนาดเล็กกว่า1ใน 25 เท่าของปลายเส้นผม แต่จำนวนมหาศาลปะปนควันไฟ จนทำให้ท้องฟ้าทั่วเมืองนั้นหลัวหม่นแผ่บริเวณกว้างครอบคลุมทุกภูมิภาค ปกคลุมยาวนานและหนาแน่นกว่า 4 เดือน จนถือว่ารุนแรงที่สุดในแง่ของสภาพปัญหา และผลกระทบต่อผู้คนและระบบเศรษฐกิจหลัก อย่างภาคบริการที่พึ่งพิงการท่องเที่ยว ปี 2566 เป็นอีกครั้งที่เครือข่ายภาคประชาชนภาคเหนือออกมาประท้วงและยื่นฟ้องนายกรัฐมนตรีและเจ้าหน้าที่รัฐต่อศาลปกครอง เรียกร้องให้ปฏิบัติตามกฎหมาย และนโยบายที่กำหนดไว้เป็นวาระแห่งชาติ เพื่อลดทอนความรุนแรงของปัญหาฝุ่น ย้อนกลับไปเมื่อปี 2547 มลพิษทางอากาศของเชียงใหม่ถูกหยิบยกเป็นปัญหาเร่งด่วนตามมติคณะรัฐมนตรี และในปี 2549 เป็นครั้งแรกที่ประชาชนชาวเชียงใหม่และนักวิชาการรวมตัวกันเข้าพบผู้ว่าราชการเรียกร้องให้ตั้งศูนย์รับแจ้งเหตุและรายงานมลพิษทางอากาศให้ประชาชน หลังพบค่าฝุ่น PM10 ซึ่งเป็นค่าฝุ่นในขณะนั้นสูงเกินกว่าค่ามาตรฐาน 3 เท่าตัว ต่อเนื่องนาน 15 วัน มีอุบัติการและผลวิจัยชี้ให้เห็นว่าประชาชนใน 8 จังหวัดภาคเหนือ เจ็บป่วยและเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งปอด โรคระบบทางเดินหายใจ ตลอดจนโรคอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับฝุ่น เพิ่มสูงขึ้น นักวิชาการจึงผลักดันให้รัฐกำหนดมาตรฐานคุณภาพอากาศ ค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก โดยใช้ค่า PM 2.5 ซึ่งเล็กและมีอันตรายต่อสุขภาพมากกว่าแทน PM 10 ปี 2561 เกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่ กรมควบคุมมลพิษ ประกาศใช้ค่ามาตรฐานตัวชี้วัดคุณภาพอากาศ ค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กจาก PM 10 มาเป็น PM 2.5 ประกอบกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยขึ้น ประชาชนสามารถเข้าถึงการวัดค่ามาตรฐานอากาศแบบเรียลไทม์ได้ง่าย ปีเดียวกันมีรายงานจัดอันดับเมืองที่มีมลพิษทางอากาศมากที่สุด พบว่าเชียงใหม่มีคุณภาพอากาศที่แย่ที่สุดในโลก และมีการรายงานเช่นนี้ทุกปี ปี 2562 สภาพอากาศของภาคเหนือเลวร้ายหลายพื้นที่ เกิดนวัตกรรมเพื่อเอาชีวิตรอดจากฝุ่น โดยประชาชนมากมาย เช่นเครื่องฟอกอากาศ เครื่องวัดฝุ่นขนาดเล็ก ห้องปลอดฝุ่น และแจกหน้ากากกันเองโดยประชาชน กุมภาพันธ์ 2562 รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ประกาศยกระดับการแก้ไขปัญหาฝุ่นและควันพิษ เป็นวาระแห่งชาติอีกครั้ง แต่วาระแห่งชาติที่เป็นภาพรวมและขาดมาตรการที่ตรงจุด ย่อมไม่สามารถแก้ไขปัญหาฝุ่นภาคเหนือได้ อะไรคือโจทย์ที่ต้องทำความเข้าใจกับปัญหาฝุ่นเหนือ 1. สภาพภูมิประเทศของภาคเหนือเป็นภูเขาสลับซับซ้อนและแอ่งกระทะ ซึ่งส่งผลต่อการกักตัวของฝุ่นควันระบายยากกว่าพื้นที่ราบโล่ง 2. พื้นที่กว่า 100 ล้านไร่ของภาคเหนือกว่าครึ่ง53%เป็นป่าไม้ ที่เหลือเป็นพื้นที่ทำการเกษตร30%และพื้นที่ใช้ประโยชน์อื่นๆ อีก16% 3. สภาพป่าเหนือเป็นป่าผลัดใบที่ทิ้งใบในฤดูแล้ง และป่าในแต่ละจังหวัดมีความต่างกัน ป่าส่วนใหญ่อยู่ในการดูแลของหน่วยงานรัฐ และมีสถานการณ์ของวิถีทำไร่หมุนเวียน การหาของป่า และการเปลี่ยนสภาพพื้นที่เพื่อปลูกพืชเชิงเดี่ยวที่เกี่ยวโยงกับปัญหาเชิงโครงสร้าง และสิทธิที่ดินทำกินในเขตป่า 4. มีการใช้ไฟเพื่อเตรียมพื้นที่เพาะปลูกของเกษตรกรช่วงฤดูแล้งทั้งภูมิภาค 5. มีควันข้ามแดนจากการส่งเสริมและการลงทุนในการปลูกข้าวโพดอาหารสัตว์ของบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านอุตสาหกรรมการเกษตร นอกจากนั้นมีปัจจัยจากแหล่งกำเนิดในเมือง เช่นการคมนาคมและกิจกรรมการผลิต แต่เอกสารวาระแห่งชาติ ระบุว่าต้นตอสาเหตุหลักของมลพิษในภาคเหนือ โดยพุ่งเป้าไปที่การทำกินภาคเกษตรทั้งในและนอกพื้นที่ป่าของประชาชนทำให้มาตรการจัดการกับปัญหาฝุ่น มุ่งเน้นไปที่การห้ามเผาเด็ดขาด แต่ไม่ได้ผลเพราะสภาพอากาศของแต่ละจังหวัดต่างกัน ประชาชนที่รวมตัวกันเป็นกลุ่มเชียงใหม่จะไม่ทน และต่อมายกระดับเป็นกลุ่มสภาลมหายใจ และสถาบันการศึกษาในภาคเหนือ ติดตามเจาะลึกสภาพปัญหาและมาตรการการจัดการ โดยระบุว่าจำเป็นจะต้องมีชุดมาตรการจัดการเฉพาะพื้นที่ แม้จะดูเหมือนคนเหนือต้องอยู่ในดงฝุ่นและวังวนของปัญหานี้มาอย่างยาวนาน แต่มีสัญญาณบ่งชี้ถึงความก้าวหน้าของการผลักดันในการแก้ไขปัญหานี้ สถาบันการศึกษาหลายแห่งทำการวิจัยหาทางออกระดับพื้นที่ มีการจัดตั้งศูนย์วิชาการเพื่อสนับสนุนการแก้ไขปัญหาหมอกควันภาคเหนือ ทำงานร่วมกับหน่วยราชการและประชาชน สภาลมหายใจภาคเหนือก่อตั้งขึ้นหลายจังหวัด ขับเคลื่อนรณรงค์ความรู้และแก้ไขปัญหาระดับพื้นที่ ขณะเดียวกัน รวมตัวเคลื่อนเชิงนโยบาย เสนอกระบวนทัศน์ใหม่เพื่อแก้ไขปัญหา 6 ประการ หลักการสำคัญคือ บริหารจัดการสาเหตุตามบริบทภูมิสังคม หลักความเป็นธรรมทางสิ่งแวดล้อม เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการเชิงพื้นที่เป็นต้น ประชาชนมีการนำข้อกฎหมายมาขับเคลื่อนแก้ไข มีการเสนอร่างพรบอากาศสะอาดที่หวังจะเพิ่มประสิทธิภาพในการบังคับใช้กฎหมาย ผลักดันให้มีหน่วยงานที่ทำหน้าที่กำกับดูแลเรื่องมลพิษทางอากาศอย่างจริงจัง ขณะที่แผนปฏิบัติการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติ การแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละออง ซึ่งรัฐบาลประกาศแผนนี้ตั้งแต่ปี 2562 ใกล้จะสิ้นสุดลง และประชาชนมีข้อเสนอให้ทบทวนมาตรการในปีนี้ และเป็นปีที่มีการเลือกตั้งสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งแต่ละพรรคการเมืองล้วนแต่มีประเด็นเรื่องฝุ่นควันเป็นนโยบาย